เจ้าหน้าที่กั้นทางเรียบร้อยนะครับ กำลังจะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับเดี๋ยวมีการลีกกันด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับคลิปนี้อยู่การจุดตัดรถไฟบ้านคูบัวนะ เดี๋ยวนี้เราชมรถไฟกันนะครับแถวๆคูบัวนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะมีขบวนรถ เข้าลีกกันนะเดี๋ยวสองหกสองนะครับตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวนมานะครับ จะเข้าในรางที่สองนะหลีกกับคู่เดิมเลยนะสามหนึ่งนะ มาตามเวลาเลยนะครับตอนนี้สิบ หกนาฬิกาห้าสิบเก้านะครับ ปิดกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่สามหนึ่งจะวิ่งผ่านนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะ มีสองหกสองนะครับหัวหินกรุงเทพจอดรออยู่ในรางลีกนะครับ ทางด้านขบวนที่สองหกสองนะ ออกต้นทางที่หัวหินนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ไปถึงที่กรุงเทพหัวลำโพง ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะ ส่วนขบวนที่สามหนึ่งนะครับออกต้นทาง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ถึงปลายทางที่ชุมทางหาดใหญ่ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ เมื่อกี้ไปเช็คเวลาขบวนรถดูนะที่จะผ่านช่วงราชบุรีนะครับ โอ้โหหลังเที่ยงคืนนี้ จนไปถึงหกโมงเช้านะ รถมากันติดๆเลยนะ โอ้พี่เจ้าหน้าที่ที่กั้นแผงนี้ก็ น่าจะทำงานหนักกันพอสมควรแล้วครับสงสัยจะไม่ได้นอนกันแน่เลยนะครับ มีบางขบวนนี่ไม่ถึงชั่วโมงนะก็มาติดๆกันเลยนะ ล่าช้าอยู่สิบหกนาทีนะครับ ขบวนที่สามหนึ่งนะครับ ส่วนสองหกสองนี่มาตามเวลาเลยนะ อันนี้ใช้ คิว เอส วาย นะครับ ห้าสองสองเก้า นะครับ เวลาเราดูไกลๆนะเหมือนขบวนรถวิ่งช้านะ โอ้แต่พอมาถึงใกล้ๆนี่นะ ไปฉิวเลยนะครับ วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามีตลาดนัดอยู่ใกล้ๆนะครับ ตัดมาอีกทีเกือบมืดเลยนะครับตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ โอ้มืดไวมากนะ ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ก็เป็นสถานีแรกนะครับในการ ที่จะเริ่มเปิด เดินรถทางคู่นะครับ ในเดือนหน้านะครับวันที่สิบห้านะครับ เริ่มจากบ้านคูบัวนะครับเป็นสถานีแรกนะครับ ไปจนถึงสถานีสะพีนะครับ ในจังหวัดชุมพรนะ ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมีการลีกกันนะครับวันนี้ก็ มีการสลับคู่กันนะ ปกติ สี่สิบ จะลีกกับ รถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะครับแต่วันนี้กลับกลายเป็น ขบวนสามสิบเจ็ดและสี่สิบห้านะครับ ลีกกับสี่สิบนะ เดี๋ยวน่าจะให้ สามสิบเจ็ดเข้าในรางที่สองนะครับตอนนี้สามสิบเจ็ดเคลื่อนขบวนออกมาจากราชบุรีแล้วนะ นู่นนะครับเห็นไกลๆนะครับ ทางด้านนี้ก็ สี่สิบก็ออกมาเหมือนกันนะครับแต่ว่า อยู่ไกลพอสมควรนะครับ ขบวนสามสิบเจ็ดและสี่สิบห้านะครับก็เป็น กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับสุไหงโกลกประดังเบซานะครับ ส่วนขบวนที่สี่สิบก็ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ มาแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าในรางที่สองนะครับสามสิบเจ็ดนะ ครับตอนนี้สับเข้าในรางลีกแล้วนะครับ สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้านะ แม่กว่าจะลีกกันเสร็จนี้สงสัยจะมืดตื้อเลยนะ <laughs> ตอนนี้ก็ เริ่มจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ออกต้นทางนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับถึงปลายทาง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับของวันพรุ่งนี้นะ นี่ตอนนี้ช้าอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีแล้วนะ คิว เอส วาย นะครับห้าสองสี่สาม โอ้ยยุงเยอะด้วยนะ โอ้ยผู้โดยสารเต็มเลยนะครับ พ้นหรือเปล่านะ สี่ศูนย์มาแล้วนะครับ สี่ศูนย์ก็ออกต้นทางนะครับ สิบนาฬิกายี่สิบห้านะ ถึงปลายทางสองทุ่มสามสิบนาทีนะครับ นี่เดี๋ยวต่อไปนะครับสี่สิบนี่ ถ้าเดือนหน้ามีการปรับเวลานะคราวนี้ก็จะมาถึงราชบุรีก็จะไม่มืดแล้วนะครับ แต่สามเจ็ดนี่จะมาถึง ล่าช้ากว่าเวลาในปัจจุบันตอนนี้นะ จะเข้าราชบุรีก็สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ มืดไวนะครับช่วงนี้นะเข้าสู่หน้าหนาวนะ ที่ราชบุรีนี่ก็ หนาวอยู่ประมาณสองวันนะครับนี่กลับมาร้อนอีกแล้วนะ อ่าปิดไฟมาเลยนะ เดี๋ยวรอห่วงทางสะดวกแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง เอาห่วงไปให้นะ อืมสงสัยจะไปรอที่ตรงจุดตัดนะครับ เมื่อสักครู่นะครับขบวนที่สี่สิบล่าช้าอยู่สิบนาทีนะครับ โอ้ยวันนี้โล่งเลยนะ คนไม่เยอะนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับ สี่สิบมาไวด้วยนะครับแล้วก็สามสิบเจ็ด วันนี้มาช้าประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับสองขบวนนี้ก็เลยมาเจอกันนะ นี่ถ้าสี่สิบช้าก็ไม่ได้เจอกันแล้วครับที่บ้านคูบัวนะครับต้องกลายเป็นหนึ่งหกเก้านะครับ มาชมกันต่อนะครับเดี๋ยวปิดท้ายกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะครับตอนนี้สิบแปดอ่าสิบเก้านาฬิกาตรงนะครับ ช้าสี่สิบเอ็ดเลยนะออกจากราชบุรีมานะครับ กรุงเทพอภิวัตรยะลานะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งขบวนนะที่จะมีการปรับเวลาเหมือนกันนะครับ โอ้ยโล่งๆเลยนะน่านอนนะครับ โอ้ไม่มีผู้โดยสารเลย โอ้โห ออกต้นทางนะครับ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับถึงปลายทาง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านะครับ นะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ